สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะมาพูดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเล็บขบนะคะ เคยเกริ่นๆเอาไว้นานแล้วนะคะ ว่าจะมาบอกวิธีการดูแลเล็บขบนะคะ เล็บนิ้วนะคะ เล็บเท้าก็ขบนะคะ แต่ว่า คลิปนี้จะมา พูดเกี่ยวกับ เรื่องของเล็บนิ้วขบนะคะ นิ้วนางนะคะ ขบชัดเจนมากเลยนะคะด้านข้างด้านข้างขอบเล็บอ่านิ้วนางนะคะ ด้านข้างขอบเล็บนะคะ ดูดู จะมีเนื้อที่ ค่อนข้างจะหนานะคะ แล้วก็ ลักษณะคล้ายๆจะเข้ามาปิดเล็บนะคะ จะมาหุ้มเล็บนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะจะเป็นเล็บสั้นนะคะ ทีนี้เนี่ย เล็บสั้นแบบนี้เนี่ยแหละนะคะ เวลาทำงานนะคะมันจะมี เศษดินนะคะ หรือเศษอะไรต่างๆนานาเข้าไปติดอยู่ในซอกนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงตรงด้านข้างนะคะ แล้วก็ขัดออกยากมากเลยนะคะ บางทีเนี่ยต้องใช้แปรงซักผ้านะคะ แต่ก็ยังไม่ออกนะคะ ทีนี้นะ หลังๆนะคะ ก็เลยเอาไว้ เล็บยาวนะคะ ทีนี้พอเอาไว้ยาวแล้วรู้สึกว่าเศษดินเศษอะไรไม่ค่อยจะเข้าเล็บนะคะ มันมันมันเข้าอยู่ตรงตรงนี้นะคะ มันเข้าไปติดตรงนี้อยู่ แต่ว่าตรงนี้มันทำความสะอาดง่ายอยู่แล้วนะคะ แต่ตรงนี้อ่ะ มันไม่ค่อยเข้าไปติดนะด้านข้างเนี่ยเนี่ยเศษดินอะไรไม่ค่อยเข้านะคะนะถ้าเอาไว้เล็บยาวนะคะ ยาวประมาณนี้นะคะ ก็เลยเอาไว้ยาวนะคะ แล้วก็ดูแลแบบยาวๆมันง่ายกว่านะคะ ทีนี้นะคะ ตั้งแต่นั้นมานะคะ ก็ ก็เลยอ่า ดีขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้าเล็บมันยาวกว่านี้นะคะ ก็ต้องตัดนะคะ ให้มันอยู่ประมาณนี้นะคะอ่าเพราะว่าถ้ามันยาวกว่านี้เนี่ย เวลาเรา อ่าเอานิ้วใช้งานนะคะเพื่อนๆ เล็บมันก็จะอ่อนมันจะหัก เนี่ยมันก็เหมือนกับกดเล็บแล้วมันจะทำให้แถวนี้อักเสบเนี่ยเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมคะเนี่ย เนี่ย ค่ะบางคนที่เล็บบางนะคะ ก็เอาไว้ยาวเท่านี้ก็ยังจะไม่ได้นะคะ เวลาที่ใช้งานนะเล็บเราใช้งานหนักนะ มันก็จะเกิดแรงกดนะคะแล้วก็ทำให้อักเสบ แต่อันนี้คือเล็บหนานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยเอาไว้ได้ประมาณนี้ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องดูด้วยว่าเล็บของเพื่อนๆเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ นิ้วโป้งนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ขบเหมือนกันเนี่ยเนี่ยด้านข้างเนี่ย ถ้าหากว่าเอาไว้สั้นเนี่ย เศษดินเศษอะไรจะเข้าไปติดอยู่ด้านข้างนะทำความสะอาดยากมากเลยนะคะเพื่อนๆอ่ะ คือดิฉันก็เคยเอามะนาวนะคะ ผลมะนาวนะบีบๆแล้วก็ขัดแต่มันก็ยังไม่ออกนะคะเพื่อนๆค่ะ มันกลายเป็นแบบด้านข้างเนี่ยเป็นเนื้อกระด้างนะคะเพื่อนๆแล้ว ก็คือมันต้องแทะแล้วมันทำให้อักเสบนะคะเพื่อนก็เลยเอาไว้ยาวทีนี้พอเอาไว้ยาวแล้วเนี่ยเศษดินมันก็จะมาติดตรงนี้นะคะติดเหมือนกันนะคะแต่ว่าทำความสะอาดง่ายนะคะเพื่อนๆด้านข้างก็ อ่ามัน มันก็ มันก็ติดเหมือนกันนะซอกด้านข้างแต่มันก็ทำความสะอาดง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ ทีนี้เนี่ยวิธีทำความสะอาดนะคะก็ เอาวิธีวิธีป้องกันก่อนเนาะจริงๆแล้วเรา มีวิธีป้องกัน ในลักษณะที่แบบว่าเวลา ที่มันเล็บนิ้วมันสกปรก แล้วมันจะทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะวิธีป้องกันก็คือการใช้ อะไรก็ได้นะคะที่มันทำให้ ผิวเราชุ่มชื้นนะคะ ให้เอามานวดนวดนะคะนวดนวดที่เล็บนะคะ เนี่ยด้านข้างนวดนวดตรงเนื้อ นะคะ บริเวณด้านข้างเนี่ยนะให้มันให้มันอ่อนตัวนะคะ จะต้องนวดทุกวันนะอย่างน้อยก็ต้องวันละครั้งอ่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยด้านข้างมันจะด้านๆนะถ้าใครที่ไม่เคยใช้ อะไรก็ได้ที่มานวดพวกพวกออยหรือพวกน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ย มันก็จะอ่อนตัวนะคะส่วนตรงซอกข้างในนะถ้ามันเข้าไม่ถึงนะคะก็เอาแคตตันบัตนะคะจุ่มๆนะคะขออภัยค่ะ เอาแคตตันบัตนะคะ จุ่มๆนะคะแล้วก็ เช็ดๆแล้วก็ค่อยๆแทะออกนะคะแทะเศษดินหรือเศษอะไรออกนะคะ ก็ทำทุกวันนะคะ เพราะว่านะคะเพราะว่าเราเราทำงานทุกวันนะคะเราก็ต้องทำทุกวันนะคะ ส่วนเล็บที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะหมายถึงลักษณะที่แบบต้องไปจับเศษดินหรือเศษอะไรที่มัน เข้าไปติดซอกเล็บไอ้นี้ก็มันก็ไม่ค่อยเป็นอะไรนะคะแล้วก็ แค่ดูดูแลเบื้องต้นธรรมดานะคะแต่ยังก็ต้องหาอะไรที่มัน ให้ความชุ่มชื้นนะคะ มาทานะคะเล็บเท้าก็เช่นกันนะคะทำ ทำเหมือนกับเล็บมือนี่แหละค่ะ ค่ะก็ขออภัยนะคะก็ขออนุญาตเติมลิปหน่อยเติมปากนะ มันดูซีดมากเลย ดูซีดมากนะคะ ค่ะเล็บขบนะคะก็ จะเป็นตามกรรมพันธุ์นะคะ นะคะเลี่ยงไม่ได้นะคะ แล้วขบไม่เหมือนกันด้วยนะบางคนเจอปัญหาไม่เหมือนกันนะคะ นะคะ เล็บแบบนี้นะคะ ขบนะคะเนี่ยขบ ถ้า นะคะ ถ้าหากว่า ไปดำนา ไม่ได้เลยนะคะ มันจะปวดบวมอักเสบถ้าดำนานะ นี่ก็ลูกชาวนาด้วยนะ <laughs> เป็นเกษตรกรนะคะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องของการดำนานะคะ ไปไม่ไหวค่ะ อย่างมากก็ได้แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ ถ้าเจอดินแข็งๆเข้าไปเอารับรองนะคะ ได้นั่งอักเสบนานนะคะ กว่าจะหายก็นานเลยนะ ยาวเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ มาพูดนะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์ มาบอกเล่าประสบการณ์นะคะ ที่ ตัวเองเป็นอยู่นะคะนะคะ เคยพูดถึงนะคะ ว่าจะมาบอกวิธีการดูแลเล็บขบนะคะ ไอ้นี่ก็ เป็นเคสของตัวเองนะคะ มันก็จะไม่เหมือนกันทุกคนหรอกค่ะ ถ้าใครที่ดูแลดูแลไม่ได้นะ ก็ควรไปปรึกษานะคะ หาคำปรึกษานะคะ เพราะว่าสุขภาพเราก็สำคัญยิ่งนักนะคะ มันจะได้ไม่มีผลกระทบกับงานการที่เราทำอยู่นะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ก็ ยังไงก็ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ